สวัสดีจ้า ขอต้อนรับเข้าสู่บ้านน็อคดาวน์แม่ออมสินเมืองสุพรรณ พาทุกคนมาชมบ้านทรงไทยประยุกต์หลังใหม่นะคะ ที่กำลังผลิตณตอนนี้นะคะ ตอนนี้งานนะคะก็ คืบหน้าไปเยอะแล้วนะคะ ก็เลยมาอัปเดตนะคะให้ชม หลังนี้นะคะตัวบ้านจะกว้าง หก เมตรนะคะ ยาว หก เมตร พื้นที่ใช้สอย สามสิบหก ตารางเมตร ขนาด สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องโถงนะคะ หนึ่ง ระเบียง แล้วก็จะมีประตูด้านหลังนะคะ ไว้สำหรับต่อเติม ซึ่งหลังนี้นะคะไม่มีห้องน้ำในตัวนะคะ ก็จะเห็นได้นะคะในบางหลังนะคะ จะมีห้องน้ำในตัวนะคะสำหรับขนาด หกคูณหก เมตร ก็จะมีทั้งกรุไม้นะคะ ทั้งด้านนอกนะคะ แล้วก็ด้านใน อันนี้งานเพดานนะคะ ก็เป็นทรงหลุมนะคะ รูปทรงแปดเหลี่ยมซ้อนสองชั้น วัสดุก็จะเป็นไม้เก่านะคะ หลังนี้เป็นงานสั่งผลิตนะคะ ก็จะเห็นได้นะคะว่าด้านหน้านะคะ หลังนี้ไม่ได้ใช้ประตูไม้บานเลื่อนนะคะ ก็เป็นการออกแบบของลูกค้านะคะ ตัวระเบียงนะคะ ก็กว้าง สาม เมตร ยาว สอง เมตร ขนาดหน้าเสาก็เป็นขนาดมาตรฐานนะคะ อยู่ที่ หกคูณหก นิ้ว กรณีงานสั่งผลิตนะคะ ก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงรายละเอียดของตัวแปลนบ้านได้นะคะ หลังนี้ก็พร้อมไปด้วยระบบไฟนะคะ หลังคาจะเป็นกระเบื้องลอนคู่นะคะ สีน้ำตาล ซึ่งกรณีงานสั่งผลิตนะคะ ก็สามารถแจ้งได้นะคะว่าต้องการ หลังคานะคะ สีอะไร อย่างที่บอกนะคะว่าหลังนี้นะคะ มีประตูด้านหลังนะคะ ไว้สำหรับต่อเติม ความสูงจากพื้นดินถึงพื้นบ้านนะคะ อยู่ที่ แปดสิบ เซน ส่วนของห้องโถงนะคะ ก็กว้าง สาม เมตรนะคะ และก็ยาว สี่ เมตร ส่วนของห้องนอนนะคะ ก็กว้าง สาม เมตร คูณ สาม เมตรนะคะ ขนาดของห้องนะคะ ทั้งสองห้องเท่ากันนะคะ หน้าต่างก็จะแถวละสี่บานนะคะ ความสูงจากพื้นบ้านนะคะถึงเพดานนะคะอยู่ที่สองเมตรห้าสิบเซน ซึ่งจะมีคำถามเข้ามานะคะว่าส่วนของเพดานนะคะสามารถทำได้สูงกว่านี้อีกไหมนะคะ ก็ ส่วนของบ้านน็อคดาวน์นะคะก็จะมี ข้อจำกัดนะคะหลายข้อด้วยกันนะคะ สำหรับผู้ที่สนใจนะคะก็สามารถที่จะเข้ามาชมบ้านได้ที่หน้าร้านนะคะ แต่ว่า แนะนำให้โทรสอบถามก่อนนะคะ เพราะว่างานนะคะเป็นการผลิตไปนะคะจัดส่งไป แล้วก็การลงคลิปนะคะก็จะลงคลิปช้ากว่างานจริงนะคะ แนะนำให้โทรสอบถามก่อนนะคะ ก็สามารถติดตามงานได้นะคะ ทั้งสองช่องทางนะคะ ทั้งทางเพจนะคะ และก็ใน YouTube หรือต้องการข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมนะคะ ก็แนะนำให้โทรสอบถามนะคะ หรือคอมเมนต์ แสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะ ก็รอติดตามนะคะว่าตอนที่ผลิตเสร็จแล้วนะคะ จะสวยขนาดไหนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเวลาที่ทำการไปจัดส่งติดตั้งที่บ้านลูกค้านะคะ ก็จะรีวิวมาให้ชมนะคะ จะถ่ายบรรยากาศมาให้ชม รอติดตามนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปนะคะ เวลาลงคลิปนะคะ ก็จะได้รับการแจ้งเตือน รอติดตามคลิปถัดไปนะคะ ว่ามีอะไรมาให้ชม ขอบคุณทุกการติดตามและรับชม และพบกันใหม่ ขอบคุณค่ะ